โอ้หายหน้าหายตาไปใส่นอกคนสวย
เออ
มาสงสัยไป
ไปหาเงิน
หัดฝึกวิชามาด้วยเนี่ย
โอ้เบิ่งนะ
เจ๊จะมานั่งทางผีปะยัง
เออ
เอาละบ่
เอาแล้ว
เขย่าไว้เถอะบ่
โอ้ยงานกับสิลูกบ่ได้นอน
บ่ได้นอน
สิเบิดคักเบิดดีเรือแต่กระดูกเขาบ่
ไปฝึกฝีมือมาใหม่นี่
FC บอกว่าเรือแต่กระดูก
เป็นจั่งใดน้อเฮ็ด
นะสิแทงคนสวยเบิ่ง
เชิบเชิบกันนะเชิบเชิบ
ตายเงินออกมาใหม่เลยนี่
ดู
โอ้
กันไว้
หอมกินเงิน เงินใหม่ อะ โอ้แห้งหน่อยแท้อืม
จากได้หลายก็ลงเอาเองตัว
เดี๋ยวลูกนะ
หาซองมาดู
เอาไป ไม่ลงทุนเลย
เปิด
โอ้
แน่ ออกปองสอดซ้ำ
เรียบร้อย
ถึกเต่งต่ำเจ๊หาพัน
ห้าพัน
อะติดตามเอาไปหมื่นหนึ่งโอเคแต่สองสี่สี่สอง
อ่า กำไรสองพันเจ๊เพิ่นสนับสนุนให้
สนับสนุนไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
เบิ่งก่อนนะสิบ่มีจักตัวบ่สามนี่คือมักสามจักอัน
สิบเอ็ดเบิ่ง
เบียดประสะ
เอานี่สิบเอ็ดเท่าไหร่ห้าพันเนาะ
อืม
สามสามด้วย
ห้าสี่สี่อันนี้สามสี่ห้าเอาไปเลย
หามา
อืม
เต็งหามากักหกสามหาสี่
ลงดิน
มาถ้าบ่มีสามก็สิมีสี่เท่านั้น
มีทั้งสามมีทั้งสี่
เอาเปิด
น่ะ
สี่อีหลี
สี่หก
บ่ถึกบ่มีไผถึกเลยห่วย
โอ้ อีหยังสี่บ่ไปติ
เนี่ยได้ขึ้นแล้วนี่กักหกสามโอ้เกือบ
สี่ขึ้นไป
เกือบบ่ได้ โอ้
อย่าเอาไว้ดูเด้อ
มักสามแต่ยังมีสี่ตัวนี้
ย่านอยู่ย่านอยู่ย่านสี่ระเบิดอยู่
เต็งสี่ลำบากเลยแบบ
อย่าเอาไว้ดูเด้อไปเด้อตอนนี้
เอาไว้เห็นบ่
บ่ปานนี้ปานนอมได้บัดมาที่นี่บ่ปานนี้ปานนอมดิ
หกสี่พอต่ำสามเท่าไหร่
สิบสองหมื่นหนึ่ง
หมื่นเอ็ดวะ
บ่ว่ามาอีกพันหนึ่งจักหมื่นหนึ่ง
ไปเถอะไป
เต็งสี่เต็งสามเต็งต่ำ
เต็งหกสองสามเต็งต่ำ
สี่สามเนี่ยเนาะอยู่ในสี่สองนี่แหละ
สี่นี่อันตรายสุดๆเลยบ่หรอกเปิด
โอ้อันนี้พาปากเต็งต่ำได้นี่
เออ
สี่นี่เขาว่ามันบ่มีดอกเอาหนีไปนำไปเต็งต่ำน่ะเห็นไหมสิบเอ็ดอีกบาทที่นี่
สิบเอ็ดโอ้หกสามบ่ได้ลง
เสียหก
เต็งหกเจ้าเต็งเท่าไหร่ล่ะ
หมื่นหนึ่ง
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 ว่าสิว่าสิเต็งสามอยู่
เออ ได้ทุนคืนก็พอละข้อย ตาก่อนวะหกสามเต็มเต็มเลย
สิบเอ็ดให้ดูเจ
ว้า เพิ่นเขย่าไปจั่งใดมาจั่งใดข้อยลงบ่ทันถืกอยู่ โอ้ข้อยแอบซุ่มเขย่ามาเนี่ยไปหายหน้าหายตาไปเลย
เห็นแต่ชีวิตบ่มีสี่
มานี่เขย่าดอกยา
อืมสี่ละอืม
เอาแล้ววะเนี่ย
ไปเอา
โอ้สี่ว่าซั่น
สี่มาสัตว์ลงหกพอนะ
สี่หกนี่เด้
เอาดอกให้เจลง
แม่นตั่ว ยากวะมักหกหลายกว่า เออ ตัวนี้ได้ไหมเอานี่
เบิ่งดองดาบเนาะใหญ่ขึ้น
หกสี่สามหกสี่สามห้าพันยังหาพันเนาะเจ๊เนาะ
อืม
ไอ้อันนี้ตรงนี้แหละหก
ผ้าปากเต็งต่ำอีก
โอเค
เต็งสี่ดีกว่า
ถ้าปากเตียงซี่
อืมผ้าแดงดีกว่า
ตาแดง
เปิดหกมาหกสามหกสามหกสูง
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่หกสูงเก้าพัน
เบิดเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกติง
เต็งหก
ติงหกหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหกสามถือห้าพัน
ห้าพันหนึ่งหมื่นสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าอะ
จะเต็งหกหกสูงหกสูงหมื่นหนึ่งติ
อัน
เก้า
เก้าพันหนึ่งสอง
เก้าสามยี่สิบเจ็ดสองหมื่นเจ็ดเจ๊
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเต็งหกอีก
เต็งหกหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
เงินไหมนับยาก
เก้าสิบนับมือมันบ่ขาดเนาะหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเอาไป
หกสี่
หกสี่บ่มี
บ่มีหกสี่นั่นดิมีแต่หกหา
หกสี่
ข้อยกำลังนึก <coughs> นึกว่าสิมีสี่เนาะเจ๊เนาะ
ไม่สี่สี่ห้าหกได้เลย
อืมบาทเนี่ยเซตบาทเนี่ย
เสียเสียแท้
นะสี่สองไป มักหยังละเจกักสี่สอง
เต็งหาลงมา
ห้าห้ากับหนาคืออยู่วะเอ้ยหกห้าเนี่ยเอาเด้อบาทหกห้าบ่น่ามีหกเท่าไหร่เนี่ย
อืม
สี่พันบ่เจ
อืม
ต่ำสองเลย อันนี้เท่าไหร่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะ
อืม
ไป
อืมมีแต่หกบาทที
โอ้หกสองเม็ดเลย
อันนี้กักสี่สอง
เออบ่ทันถือพ่อโต
กักสี่สองหมื่นหนึ่งสี่มีอีกไอเจลงหกสูงหมื่นหนึ่งเนาะแล้วก็
อืม
บ่มี
มีเท่านั้นกินไว้เลย
สี่สองหมื่นหนึ่งหักออกเลย
กะหมื่นหนึ่งอันนั้นได้
อันนี้ได้สามหมื่นทั้งถึง
สามหมื่นได้แค่สองหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นไป
โอเค
เต็งเจ๊เต็งหาเนาะเนาะ
อืมแล้วว่ามาไปเต็งหกก็ดี
โอเค เนี่ยเราถ้าได้ถืออยู่ว่ะ
มันบ่ดีไปใส่เลย
อะไรดีอะไรดี
เต็งหก
ลองมือนี่ลงว่าท่านถืออยู่ เบิดไปสิบแสนน่ะดิ
หกบ่มีเคยมีเอี่ยวจักเทื่อนะ
เปลี่ยนใจว่ะเต็งสี่ดีกว่าสี่สามดีกว่า
มันใส่เต็งหกบ่
หกพันนั่น
อืม
สี่สสี่สามสี่สองบนนี้ดอกสี่หาสี่หาพันนั่นน่ะ
อืม
เอาหกมาอืมขาดจบแล้วไป
พอจ้ะ
เอาวะเอาวะ
บ่ สิกินเงินบัดนี้เนี่ย
อ่ะสี่สามหาสี่ถือไว้แล้วนี่
สี่ห้าหกโอ้แม่น
นี่เอาไป
เต็งสี่หมื่นหนึ่งได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งได้เจ๊
เอาละจักใบนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใบ
อืมเอาเลขสี่หมื่นหนึ่งเข้าไปไหมเลขสี่
อันนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กากสี่สอง หมื่นหนึ่งเอาไป
ว่าได้กักคอยเต็งเลย
อ่ะ
ก็ได้สองหมื่น
อืม
อ่ะ
เออ
สี่ห้า
เจ้าของมาจากกากสี่สอง
สี่ห้าสามใบ
โอ้ยคือสิว่ามากักสี่สองคอยเต็งอยู่สี่นี่แหมค่อยได้สองหมื่นสี่สามมานี่สี่สามหกใบมาแต่กักสี่สองอยู่ไหนคอยเต็งสี่ตัวสี่สามเนาะ
แต่ที่สองได้ตายก่อน
บ่
แม่
เจ้าสี่สามไปใส่สี่ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
หกใบ สามหมื่นหก
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอา
เอออะขายาวเริ่มสิมาแล้วเว้ยใกล้จะได้ค่านมลูกแล้ว
พานมดูมีนมดูอีก
เออจังสีได้ไหม
เป็นไง
ขายาว
พี่เองก็ถึงบ่
หกต่ำไหมเจ๊หกสาม
ทำมาเจ๊ไว้สัก
ไป
บอกยังลูกตามพอแดงขึ้นสูง
กันไว้ก่อนหกสี่เด้อพันเดียวพอ
อืม
หกสี่ติ
อืมออกตั้มมีดีเดี๋ยวเสื้อข่อยนี่เข้าใจนะห่วยสี่สองอันตรายแฮะสี่พันเนาะเจ๊เนาะ
อืม
ไอ้
อันตรายมันไม่มีไม่รู้
หกสี่ สี่ต่ำเนาะเจ๊
อืม
สี่พันอีกเนาะเจ๊เนาะหกสามสี่สามเอ้าหาสามน่าสิมีอยู่
มีอยู่บ่ว่าหกนี่
สามเลย
บาดนี้สิได้เงินเอาอีกไหม
เบิ่งเด้อชมเด้อเจ๊เด้อ
อืมสมเลยสมเลย
โอ้โห สามมาตัวแรกเจ๊
เสียแล้ว
ตัวยังสิตามก้นเนาะบัดสามกับเอียวโอ้โหต่ำแล้วห้าสามเอียว
เด็กดิ
ข่อยยากเอียงของเจ้าให้ให้เจ๊ฮะ
สี่ต่ำนี่แหละ
แน่ห้าสามคือกินน่ะ
เอา
มีแต่สี่ต่ำนี่แหละมันมีหยังอีก
ห้าสามสี่พัน
อืม
นี่ก็สี่พันเท่านั้น
เออ
ไปเอาไม่เอาสองเลย
เจ๊ลงสี่ต่ำบ่
เออ
มีเต็งบ่
เต็งสี่
เต็งสี่ห่วย
จ่ายมาโลด
ก็หาว่าออกหาสามเอียวจ่ายเต็งสี่บัดนี้ไหมเออจั่งซี้ได้ไหม
บ้านนี้สิเบิ่งทางก่อน
เสียได้ไหม
เสียงแรงแท้
มันเขียนไปทางอื่นเดี๋ยวบัดนี้
เสียงแบบ เสียงแรงๆนี่อยู่ตัวหนึ่งละ
โคจรย้าย โคจรย้าย ต้องขอยากเลยเต็งสองอันนี้สี่หาสามใบเด้อ
อืม
อันนี้หกใบบนหาหาใบ
ห้า อืม
นี่ว่าเป็นอืม
เต็งสองบ่อันนี้
อืม
เต็งสองกักสี่สามเนี่ยแนวสิมาเต็งต่ำสองบ่เนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดพันอยู่ต่ำสามเลยหาสองมา ขายสองสี่พันเนาะเจ๊เนาะอ่ะเกินบ่เนี่ย
นางเบิ่งนี้ล่ะ
บ่เกินหรอกไป
พอดี อ่ะ
หมื่นเก้า
มันก็
เปิดเจ๊
หมื่นเก้าติ
เออ
เอาของเก๋ก็มีได้ล่ะ
ของข่อยก็มีได้นะ
แน่
อืม
สินึกว่าสิยักของเจ้าของสามเรียบร้อย
เอาไป
กักสี่สามหาสามพร้อมได้เจ๊ว่าหันบ่แม่นบ่ค่อยลงหยังอะลงหาสี่หาสามหาพันบ่หัน
ห้าสามก็มี อืม
เจ้าติ่งสองเนาะ
อืม
นะ
อ่า
สบายใจแล้วบัด
มันคือสิยักตำสามตัวของ
เอา มาจะเอาไปใส่ซองอยู่เลย
เอาไปใส่รถสองเจ้าไปใส่สองบ่เนี่ย
ป้าบาบาสิใส่อยู่หาตำ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อันนี้ หมื่น เจ๊เจ้าลงเท่าไหร่
อันนี้หมื่นหนึ่งใจแล้วสองสองหมื่น
เจ็ดใบเนาะ
เจ้าลงจากใบบ่หัน
เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
ห้า
เจ็ดใบของเจ๊ได้เท่าไหร่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
บ่แล้วขอเอาซุ่มนี่ซุ่มนี่นี่ไปใส่จักต่ำไปใส่สามต่ำ
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
ขอเอาของเจ้านี่ของเจ้าจักใบอยู่นี่
เดี๋ยว
ไม่ครบ
อืม
จาก
นี่
เจ็ดแปดเก้า
หมื่นหนึ่ง
นี่นี่นี่ขอไปใส่
สิบอันนี้อีกขายอยู่หมื่นหนึ่งอันนี้
ขอไปใส่สามต่ำของเจ้านี่
ครบแล้ว
ขอใส่สองต่ำมันเจ็ดใบ
เดี๋ยวหักออกเลย เจ้าเจ็ดใบเนาะ
บ่แล้วนี่มันเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด
บ่มันเจ็ดใบนี่ขอเอาในนี่ไปใส่นี่ตัวหาสามกับนี่
เจ้าไม่ใส่ต่ำสองเจ้าไม่ใส่ต่ำสอง
มันใส่สามต่ำดิ
ใส่สามต่ำ
ถ้าวิ่งก่อนขอใส่ต่ำสองเจ็ดใบขอเต็งสองต่ำสองอือบัดนี้ของของเจ้านี่ไปใส่ต่ำสาม
ต่ำสองเจ็ดใบบ่ แม่นบ่
เจ้าเจ้าเอาจากอันนี้มาอีกหนึ่งแล้วก็อยู่ใส่อีกบุสามสี่ใบมาใส่นี่อีกหนึ่ง
นี่จะเอาในนี่ไปกับในต่ำสอง
หาสองเจ้าลงเท่าไหร่เอาเอาสิ
อันนี้สี่ใบ
หาสองเจ้าลงเจ้าใบ
อันนี้เจ็ดใบ
สิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบสิบเอ็ดใบ
ของเจเก้าใบ
อืม
ของเจ้าเก้าใบเก้าเก้าสี่สามสิบหก
รวมเบิดมันจักใบ
สามหมื่นหก
สิบเก้าใบ
สิบเก้าใบ
สะ
สิบเก้าใบของข่อยก็สิบสองใบติ
อันนั้นเจ้าใบหาสอง
สี่
สี่ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
กับเจ็ด
สิบเอ็ด
สี่กับเจ็ดเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดของเจ้าแค่แปด
แปดใบเจ้าใส่อีกจักใบนี่
แปด อันนี้
ห้า
ห้าใบ
แล้วก็อันนี้ก็มีบ่นี่
เดี๋ยวเอาสิของเจ้าหมื่นเอ็ด
อืม
เฮ้ย
มาแมนแปดพัน
บ่แม่นแปดพัน
อืม
ของเจ้าแปดพัน
แปดสี่สามสิบสอง
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองตัวนี้สามหมื่น
สามหมื่นมาสองพัน
เอาไปสองพัน
อ่ะสองพันพอเจ้าบ่ต้องอะไร
โอ้ยเที่ยงจนเมื่อยแล้วขึ้นขึ้นมาสองพัน
ยังสิเถียงอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หัว
โอ้ยเอาข่อยเต็งหยังมาหั่นน่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งข่อยเต็งหยังมาหั่นน่ะ
จะเต็ง
ที่แหละ
จะเต็งสี่
ข่อยเต็งสี่เนาะ
อืมมามาก็ได้หาตามมาจะไปใส่เลย
ครับสี่สองสามสันติเจสามสันติเจอ่ะสี่ใบนะเจนะ
หกสี่สาม อืม
หกสามอ่ะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ทำไมสี่ใบอันนี้อายุอ่ะ
อืมนับเบิ่งไปเก็บเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออย่างของกันแล้วย่างก็สี่
แปดสี่สี่สองเอี่ยว เปิด
อ๋อ
เจเปิดดู แม่นบ่ล่ะ
โอ้ มันนี่
เออเอาไปสุดโอ้เอาคืนมาบัดนี้เต่งสองบูบูนี่ เอาบ่นี่
บ่
อ่ะ
เด็ดตัว
ห้าสามสองของข่อย
เด็ดอะไร
บ่ได้ก็เสียแหละเจ้าอะเจ้าเต็งต่ำไป
เออเพื่อติดตาม
เจ็ดแปดเก้าสิบเตียงสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อันนี้เต็งสองหมื่น ได้สองหมื่นเจ
โอ้
เออ
เจ๊
เกิน
อ่ะ จัดไป เจ๊คน